เว้าบ่ถูกบ่ต้องเลยเราแก้ไขให้โอ้ดีใจ
โอ้ยสะออนเด้
สะออนไส้กรอกว่ะ
สะออนไส้กรอก มี best friend มาเฮ็ดซอย
เออ
โอ้ย เพลงก็ม่วนอีก
คือคืออยู่ไร่นาบ่หรืออยู่หยังจั่งใดนี่หรือว่าอยู่ในเมืองกรุงเนาะ
อยากเชื่อสายตา
โอ้เซ็ตบาดนี้ เซ็ตแล้วแม่
จะเป็นความ
บ่บ่เอารูปให้เขาเด้อตัวนี้
จริง
มันกินอยู่บ่
ออกอยู่บ่
มันบ่ออกตัวนี้
อ้าวมันบ่ถูก มันบ่ work ละ
ใส่บ่ถูกบ่อันหัวแต่หัวมันหมอดก่อนหมอดก่อนหมอดก่อน
หึ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งนะคะ มีเพื่อนมาช่วยทำไส้กรอกค่ะ เป็นไส้อั่วนะคะ แบบเมืองเหนือทางเชียงใหม่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาดามติ้งเห็นเขาทำนะคะ ไม่เคยทำค่ะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เพื่อนเข้ามาทำมาช่วยทำให้ค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของสามีนะคะ มาดูวิธีทำนะคะคุณผู้ชม ส่วนผสมของไส้อั่วหรือว่าไส้ไส้อั่วค่ะ เป็นไส้อั่วทางเหนือหรือว่าทางแบบของลาวนะคะ ส่วนผสมก็เพื่อนของสามีก็ปรุง
ถ้าเล็กตัวนั้นน่ะ
ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใบพัดตัวนั้น
แม่นตัวหาบ่ใส่ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะยัดไส้แล้วนะคะ
เนี่ยน้ำมันนี่โอเค
เฮ็ดกินอันนี้เบิดซะก่อน
เออ
เออเอาสูตรหลายๆสูตรจะมากินเนี่ยมันแซ่บ
เนี่ย
เออ
ข้อยหั้นมักใส่อันหยังอั่วส้มนะอั่วส้มคือแบบสิ่งนี่นะมัน
อันไส้กรอกเปรี้ยวหั่นว่าภาษาอัน
อ๋อ
เออ
อีสานข้อยอยากเฮ็ดอยู่จักจักมื้อเราเฮ็ดเนาะไอ้คัก
มันอั่วส้มเฮารู้รู้อั่ว
ฮะ
เนาะเฮ็ดไส้กรอกอีสานหั้นนะ
ส้มบ่ อั่วส้มแบบนี้นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวต้องใส่กระเทียมมาหลาย
อ่า
อันนะเฮาใส่ข้าวนำ
คันเผ็ดน่ะ ใส่เข้าอีกอย่า
ข้าวข้าวนึ่งอะนะ
มื้อนี้เราก็ใส่
เออ
เออ
เออ นี่ก็ใส่ข้าวนำว่ะ
อาใส่ข้าวนำข้าวนึ่งแล้วเรานึ่งข้าวมานะ
อันนะ เชื่อค่อย เจ้าบ่ฟ้าวเข้าฟรีเซอร์หมดคันเจ้าอยากกินส้มนะจะจ้งไว้ประมาณหน่อยหนึง
ซ้ำนี่ก็ได้
เอาปลาไว้
ปาไว้
เนาะใส่
เออ
ข้างนอกนี่บ่
มันเนาะ
ฮะปลาไว้ข้างนอก
อืมปาไว้ข้างนอกคือคือเฮาเฮ็ดส้มนี่บ่
จักคืนนึงสองคืนเออ
เออโอเค
เออถ้าแต่ว่าเจ้าอยู่สปาหมดได้
เออเออเออ
เจ้าเจ้ากาว่า
สิกินซ้ำอยากกินส้มซ้ำใดแม่นบ่
แต่ว่ามันมันบ่ส้มบ่หัวเราค่อยใส่เข้าน้อยเดียว
เออเออ
ลำเงินก็เห็น
ย้าน
ความคิดลำเงินนั่นแหละอันไหนก็ได้
อืม อืม
สุดฮอตสุดอีกอันนี้นะ อืม
โอเค
ฝ่าเด้ออย่าฝ่าได้อย่าฝ่าได้ไอ้คัดข่อยอยากให้มันเข้าไปให้มันหมดนี่นะ
โอเค
วิธียัดไส้ <laughs> เอ้ยมืออาชีพ
<laughs> สิเจ้าก็เจ้าก็เห็นแล้วบัดนี้เนาะ
มืออาชีพมาเฮ็ดให้
เออเจ้าก็เห็นแล้วได้บัดนี้เออ
เออ แบบมืออาชีพเลยนี่เอ้ยอย่าฟ้าวเมาก่อนเด้
หึ
มันสิบ่แล้วมันสิบ่เป็นไส้มันสิบ่เป็นไส้อั่ว อืม
เชื่ออยู่แล้วเออ
อันเด้
ตรวจโทรหาแต่เช้าพุ่นน่ะ เมื่อคืนบ่ค่อยเว้ากันแต่เมื่อคืนพุ่น
<laughs> ไม่บอกไม่รู้ไม่ไม่โชว์ไม่รู้ว่าทำไส้กรอกเป็น ต้องมีหลักฐาน
Now I know how to do.
เออ How know I to do how how I know <laughs>
You don't know? Now you know.
I know to cook
<laughs>
sausage. ฝีมือไอ้คาดบ่แม่นฝีมือข้อยดอกข้อยออกมาแอมแปซื่อๆ
โอ้
ทำท่าว่าเจ้าของเฮ็ดเป็น <laughs> โอ้ปวดแขนเด้บัดนี้ บ่ได้ง่ายเด้ ผู้ใดว่าง่าย ดอก
เออ
อย่าให้มันอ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 ันใหญ่หลาย
โอ้
ให้มันพอดีพอดี
บ่งามซะบัดนี้
บ่งามอ่ะเจ้าเจ้าเฮ็ดเป็นกว่าข้อยเฮ็ดบ่เคยจับ
โอ้บักใหญ่ๆเลยบัดนี้
บ่เคยเฮ็ดเด้
ไปออกมานะเขาก็ดึงมันไปกระสากระสากระใส่มันนะ
เออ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 จั่งซี้เลยแม่นบ่
เออ เออ
เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะ เอาด้ายนะคะ มามัดเป็นข้อๆค่ะ แล้วเอาไปผึ่งแดดนะคะ ต้องการเปรี้ยวก็เอาไว้ข้างนอกหลายๆวันนะคะ แต่ที่บ้านมาดามติ้งไม่ได้เอาไปผึ่งแดดนะคะ ไม่มีแดดให้ผึ่งค่ะ ช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวแล้วก็หิมะตกนะคะ ก็จะผึ่งไว้ใน ห้องครัวนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ